สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพล่าน รังสิมันต์ โรมซัด ไวรัสประยุทธ์ น่ากลัวที่สุด แรมโบ้ตอกกลับ เสียชาติเกิด หนักแผ่นดิน จากกรณีที่นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ ข้อความว่า #โควิด-19 ระบาดรอบสอง รัฐบาลละเลยจนเรื่องมันแดงขนาดนี้ ถึงได้เกิดภาพไล่จับแรงงานต่างชาติ อาศัยเชื้อชาติมาตอกย้ำภาพศัตรูร่วมของคนไทยในความขัดแย้ง ทั้งที่ถ้ารัฐบาลจริงจังกับชายแดนตั้งแต่แรก ก็คงไม่เกิดการระบาดวงกว้าง ศัตรูร่วมของคนไทยไม่ใช่ชนชาติไหนเลย แต่คือรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพที่ต้องว่ากันตรงๆแบบนี้ก็เพราะที่ผ่านมารัฐบาลรู้แก่ใจดีว่ารอบบ้านเราโควิด-19 ระบาดหนักแค่ไหน แต่ก็ยังดึงดันเอาตชด.ที่ควรตรึงชายแดนเอาไว้มาใช้ปราบปรามประชาชนผู้ชุมนุม ทั้งที่ตำรวจภายในมีเพียงพออยู่แล้ว พรก.ฉุกเฉินสุดท้ายก็ไม่ได้ปราบปรามโรคได้จริง ดีแต่มารักษาอำนาจของตัวเองและตอนนี้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะพุ่งเป้าไปยังจำนวนของแรงงานข้ามชาติตามท้องที่ต่างๆ เพราะมันจะทำให้อยู่ร่วมกันยากขึ้นเสียเปล่าๆ โควิด-19 มันกระจายไม่เลือกสัญชาติ ถึงอย่างไรเราก็ยังต้องพึ่งพาแรงงานข้ามชาติ แล้วก็อย่าเข้าใจผิดนะครับ คนไม่ได้ด่าทีมแพทย์ แต่เขาด่ารัฐบาลอวดดีครับวัฒนธรรมการเมืองภายใต้พลเอกประยุทธ์แย่มาก ไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไร โควิดระบาดเป็นความบกพร่องของหน่วยงานรัฐ ภายใต้การนำของรัฐบาล กลับโทษประชาชน กลายเป็นภาระของประชาชนที่ต้องทุกข์ทนแบบนี้ พูดกันแรงๆนะ ผมว่าไวรัสที่น่ากลัวที่สุดในเวลานี้คือไวรัสประยุทธ์นี่แหละล่าสุดแรมโบ้อีสาน นายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าตนไม่ถือสาแนวคิดของคนที่เป็นฝ่ายค้าน เพราะถือว่าเป็นนิสัยที่จะต้องค้านทุกเรื่อง โดยไม่สนใจข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ว่าจะเป็นอย่างไร ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่เคยปล่อยปละละเลยในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ และไม่เคยปัดความรับผิดชอบให้กับประชาชนเลย เพราะตลอดเวลาที่บริหารราชการแผ่นดิน นายกและรัฐบาลทำงานอย่างหนักในการดูแลประชาชนและแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศเกิดสถานการณ์โควิด-19 ได้หามาตรการต่างๆออกมาจนสถานการณ์คลี่คลายเป็นที่ยอมรับ และนายกยังเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนดูแลความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนเป็นเป้าหมายสำคัญ นายสุภรณ์กล่าวต่อว่า ดังนั้น นายรังสิมันต์ยังเล่นวาทะน้ำเน่าทางการเมือง ชอบพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริง และทำให้ประชาชนสับสน เข้าใจในตัวนายกผิด พร้อมขอฝ่ายค้านอย่าเล่นวิธีนี้ แนะนำหากอยากได้ใจประชาชน ก็ควรที่จะลงมือทำประโยชน์ให้กับประชาชน มากกว่าที่จะออกมาตำหนิคนทำงาน หรือใส่ร้ายคนอื่น เพราะประชาชนรู้ว่าใครทำงานเพื่อบ้านเมืองอย่างแท้จริง และหากนายรังสิมันต์รวมถึงฝ่ายค้าน ที่ยังมีทัศนคติเป็นลบต่อคนอื่น หรือมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ ก็ขอให้ระวังว่าจะเป็นฝ่ายค้านตลอดไป เพราะไม่มีใครเชื่อใจและไว้ใจ ให้มาทำงานเพื่อบ้านเมืองอีกในวันข้างหน้า ไวรัสที่น่ากลัว ร้ายแรงอันตรายที่สุด และเป็นตัวบ่อนทำลายชาติ คือไวรัส คนที่คิดร้ายต่อบ้านเมือง แพร่กระจายเชื้อไวรัสทางความคิด สนับสนุนคนออกมาทำลาย ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และทำลายความสงบสุขของแผ่นดิน คนอย่างนายรังสิมันต์เคยทำความดีอะไรให้บ้านเมืองบ้าง ในสมองวันๆคิดแต่จะสร้างปัญหา ให้บ้านเมืองแตกแยก วุ่นวายตลอด คนประเภทนี้เกิดมาก็เสียชาติเกิด หนักแผ่นดินเปล่าๆ เกิดมาทั้งทีไม่มีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประชาชนเลยสักนิด นี่คือไวรัสที่ร้ายแรง และอันตรายที่สุดมากกว่า นายสุภรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ